สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำกาแฟใหม่ น้องเพิ่งได้มาจากของเนสกาแฟ น้องอยากได้มาโดนแล้ว วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ได้ชัย สิแกะให้เบิ่งเด้อจ้ะ เป็นแบบนี้ แกะกล่องออก อู้ เป็นแบบนี้ อัสดา ก็จะมีคู่มือค่ะ คู่มือแล้วเราค่อยอ่านค่ะ อุ้ย อันนี้สายไฟจ้ะ อันนี้ที่ตั้ง ดูสิ อัสดา อันนี้ที่ทำนมคือใดเนาะนี่จ้านี่ แนวเฮ็ดนมคือใดนี่ นี่น้องว่านี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นั่น แนวเฮ็ดนมอีหลีอะจ้า เพราะว่าน้องอยาก แหม แนวเฮ็ดนม มันง่ายแหมจ้า นี่ที่ทำนมของเรา สวยมากค่ะ ก็จะกดตรงนี้เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ นะ จ้ะ ตั้งตรงนี้ก่อน สวยงามจ้า สวยอีหลีเด้อ ว้าว สวยไหมพร้อม สวยไหมลูก สวยไหมครับ สวยไหม น้องเอาสีดำจ้ะ เอาสีดำ สีดำ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ย่า เขาให้กาแฟมาลองนำจ้านี่กาแฟ เดวิดเขาให้อันนี้ด้วยนี่ อ๋อ เขาให้จ้า เขาให้ เขาให้ นี่ เห็นไหม สวย งามจ้ะ งามไหม อันนี้ก็ น้องยังบ่ทันได้เข้าใจเด้อจ้านี่เด้อ อันนี้สิเป็น อีหลีบ่ทันได้เข้าใจอยู่ มันสิมาแบบใด ไปจั่งใด มาจั่งใด อันนี้น่าจะ อันนี้น่าสิเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ นี่ นั่น นั่น น่าสิเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมานำกันแหม แม่นบ่ ตั้งแบบนี้เด้เนาะ แกะนี่ แกะนี่ออกจ้อม นั่น มันก็สิเป็นมาแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้หรือเปล่าสดา นั่น น้องคิดว่ามันทำความสะอาดง่ายจ้ะ น้องก็เลยแบบว่าอยากได้ซั่นเด้ คันสมมติว่า อันนี้เนาะ คันสมมติว่าบัดยามเฮาสิเอาออกไปล้าง อันนี้ล้างได้บ่ ก็สิน่าจะได้หรือเปล่า นี่จ้ะ นี่ ออกไปเท เทออกไปล้างจั่งซี้นะ ทำความสะอาดบ่ยาก เอาแชมพูจ้ะ เอาง่ายๆ แต่ว่าใช้ดี อันนี้จะเป็นของออริจินอลจ้ะ อือฮึ เห็นบ่ อันนี้คืออีหยังอะสดานี่ นี่คืออะไร มามีไม่รู้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กาแฟนี่จ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ เขาก็สิให้มาจั่งซี้ เดี๋ยวน้องจะไปหาซื้ออะ ไปหาซื้อขวดแก้วสวยๆ หลังจากนั้นเอามาใส่วาง ซื้อแก้วงามๆ เลยจ้ะ ไปดูฟรีดอมจ้ะ นี่ อ๋อ อันนี้ที่นี่ นี่ ที่นี่ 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 สวย สวยมากๆ เลยจ้ะ หลังจากนั้นน้องจะหาตั้งที่ไหนใช่ไหม ตั้งที่ไหนเนาะ สามีถึงจะอนุญาต น้องจะคิดว่าน้องจะไปตั้งที่ไหน เดวิดสวยนะ น้องคิดว่าน้องจะตั้งที่นี่ อันนี้ นี่ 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 อันนี้คืออะไรนี่ แม่นหยังนี่
No.
แม่นหยัง อยากจะลองไหม ที่ทำนมละมั้ง น้องคิดว่านะ
Yeah, แต่อันนั้นอะไรอะ
อ๋อ
มันมีแมกเนต
มันมีแมกเนตใช่ไหม อ๋อ ที่ทำนมจ้ะ คน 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 นะ ที่นี่ดูสิ เขาให้ เขาให้ น้องอยากจะลองได้ไหม น้องอยากตั้งที่นั่นได้ไหมอะ
Pantry.
แล้ววันจันทร์เดี๋ยวน้องจะทำคลิป คนจะมาส่งโซฟาให้ดูแล้วเราจะไปตั้งที่ไหน บ่ใหญ่ดอกจ้ะ โซฟาสำหรับน้องเอง เพราะว่าจะเอาไปตั้งไว้ตรงข้างหลังเตียงจ้ะ แล้วก็โซฟาอีกตรงหนึ่งก็จะเป็นอยู่ตรงนี้จ้ะ เนาะ ค่อยๆ มาแล้วก็ไฟก็เขาก็จะติดให้ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป เดี๋ยวบ้านเสร็จเดี๋ยวน้องจะทำให้ดูทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้มันจะของแบบว่าของมันช้าจ้ะ เพราะว่ามันมาจากหม่องอื่น โควิดด้วย ขนาดช่างเพิ่นสั่งของบ่ได้ง่ายจ้ะ หลายอาทิตย์หลายเดือน ผู้ใดรีโนเวทบ้านช่วงนี้ต้องทำใจจ้ะ นานจ้ะ เพราะว่าของมันบ่ได้มาจาก จากเมืองที่น้องอยู่มาจากต่างประเทศ มันมาโอ๊กแลนด์ก่อน โอ๊กแลนด์ก็สิมาเวลลิงตันเนาะ แฮปปี้มาก <laughs> สวยไหมคะ มันมีหลายสีจ้ะ แต่ว่าน้องเอาสีดำจ้ะ แต่สามีบอกว่าแอบอย่าไปตั้งไว้หั่น มันบ่งามว่าซั่น แต่ว่าสวยจ้ะ น้องมีเครื่องเก่าอยู่ เครื่องเก่าของแม่ย่าพร้อม เครื่องบดพร้อม สิเอาไปไว้อยู่เมืองไทย แล้วก็ไม่แน่บางทีน้องจะซื้อไปสักเครื่องเอาไว้กินอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ เนาะ ขอตัวนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวดูคลิปโซฟาวันจันทร์นะคะ ขอบคุณค่ะ โซฟาน้องมาแล้วจ้ะ ตอนแกะน้องบ่ได้ให้เบิ่งจ้ะ ตอนแกะ มันเป็นยางข้างล่างจ้ะ มันสวยนะ นั่งได้สองคนจ้ะ เป็นหยังน้องคือซื้อแบบนี้ เห็นบ่ เผื่อน้องเดินไม่ได้ น้องก็จะได้มานั่งตรงนี้จ้ะ กะสิย่างบ่ได้จั่งซี้นะ กะสิ <laughs> อยู่แถวนี้จั่งซี้นะจ้ะ ซื้อมาให้คนน่ะ คนพิการ ไม่ใช่เอาลงอีก อ้อยเป็นแบบนั้น เอาขยับมาอีกนิดนึง อ๋อ ว้าว that's good ขยับมาตรงนี้อีกนิดนึง
What?
นิดหน่อย อย่า นม อันนี้สิเป็นนมโอ๊ตมิลค์จ้ะ น้องก็จะเอานี้ใส่ก่อน มันจะเสร็จพร้อมกันจ้ะ เสร็จแล้ว นม ง่ายง่ายจ้ะ ง่ายมากเลยนะพี่ๆ ทุกคน เสร็จแล้ว เดี๋ยวออกมาให้เบิ่ง ว้าว นี่ค่ะ โอ๊ตมิลค์จ้ะ ข้างในเป็นฟองเนาะ กาแฟ สวัสดีค่ะ นี่เป็นโซฟา <laughs> ที่น้องสั่งมาจากร้าน น้องเอามาไว้ในห้องนอน เป็นหยังคือเอามาไว้ในห้องนอน เพราะว่าถ้าน้องผ่าตัด ผ่าตัดมาอีก 2 อาทิตย์จ้า เพราะว่าอาทิตย์หน้าน้องก็ต้องไปหาหมอ ต้องไปคุยกับหมอซะก่อนว่าเฮาต้องเตรียมตัวผ่าตัดจั่งใด เฮากินข้าวได้ 6 โมงเช้า หลังจากนั้นเฮาก็กินน้ำได้ซื่อๆ เพราะว่าเป็นผ่าตัด แล้วก็มันก็สิบ่มีผู้ใดเฝ้าเฮาได้เลย เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด น้องก็ต้องอยู่คนเดียว สามีก็ต้องเฝ้าบ่ได้จ้า แล้วก็อยู่ผู้เดียว อยู่ในห้องผู้เดียว น้องก็กลัวเหมือนกัน อาจจะบ่ได้ย้านแบบว่าหยัง แต่ว่ากลัวเบื่อ น้องก็ต้องหาอะไรทำ อยู่ในโรงพยาบาล สามีไปเฝ้าได้แค่ 1 ชั่วโมงแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่สามารถเฝ้าได้เนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้น้องก็สิอยู่โรงพยาบาล 3 มื้อจ้ะ 3 หรือ 4 วันนี่แหละ แล้วแต่ว่าเฮาสิมีความพร้อมขนาดใด มีฟื้นเร็วขนาดใดจั่งซี้ น้องก็เลยแบบว่าห้องนี้สิเป็นห้อง private จ้ะ น้องชอบมาก ห้องแบบนี่แหละ เป็นโซฟา เป็นเล็กๆ แบบนี้แหละจ้ะ น้องนั่งคนเดียวจั่งซี้นะ อยากมีเวลาส่วนตัว นั่งอยู่ห้องผู้เดียว บ่อยากไปนั่งอยู่หั้น แล้วก็อยากตื่นขึ้นมา แล้วก็สินั่งอยู่นี่ตัดต่อวิดีโอ นี่ นี่แหละ สำหรับน้องก็นั่งเล่นตรงนี้จ้ะ ตื่นขึ้นมาก็นั่ง ถ้าอยากจะมีส่วนตัวน้องก็นั่งแบบนี้เนาะ นั่นแหละ ไป เดี๋ยวน้องจะพาไปดู พาไปเบิ่งว่าพื้นเพิ่นขัดแล้วมันเป็นจั่งใด ไป มาเบิ่ง นี่จ้ะ เห็นบ่ สวยมาก โทมัส อันนี้ก็สิมีไฟจ้ะ ไฟหัวเตียง หัวเตียงอยู่หม่องหั้นหม่องหนึ่ง หม่องนี้ก็สิเป็นสปอตไลท์จ้ะ แล้วก็น้องก็ต้องไปซื้อ ไปสั่งไฟอยู่ร้านเก่า ร้าน ECC ตั้งแต่ว่าเฮาเบิ่งแล้ว ตั้งแต่ว่ามันบ่ถูกใจ เฮาต้องสั่งจ้ะ สั่งอีก ทีแรกน้องว่าน้องสิเอาไฟอันเก่า บัดทีนี้มันบ่ถูกใจเฮา น้องก็เลยสิคิดว่ากลับไปร้าน ECC เหมือนเดิม หม่องนี้แม่นบ่นี่ นี่ นี่ ขยับมาทอม หม่องนี้แม่นบ่ หม่องนี้เพิ่นก็สิเอาออกจ้า แล้วก็ทาสีใหม่ เพราะว่าเพิ่นคลุมไว้ซื่อๆ นะ หม่องนี้จ้า เพิ่นก็ต้องทาสีใหม่ อันนี้น้องบ่เปลี่ยนจ้า บ่เปลี่ยนแปลงหยังเลย น้องเอาออกมาบางส่วนจ้า แต่ว่าเสื้อผ้าอยู่ในนี้ นี่แหละ อันนี้คือห้องโทมัส ผ้าม่านเราก็ใช้อันเก่าได้ แต่ว่ามู่ลี่น้องเบิ่งก่อน น้องอาจจะสั่งผ้าม่านหรือว่าเอามู่ลี่อันเก่า หม่องนี้ก็สิเป็น หม่องนี้ก็สิเป็นอีหยังนอนี่ อันนี้เป็นไฟจ้ะ เป็นปลั๊กไฟ อันนี้เป็นปลั๊กไฟ อันนี้อาจจะเป็นสำหรับห้องเฮ็ดงานก็ได้ หม่องเฮ็ดงาน ที่เป็นโซฟา ยูชอบไหม ถ้ามีโซฟาที่นี่ยูจะชอบเนาะ ไม้สังเกตว่าไม้สิบ่คือกัน อันนี้เป็นไม้เก่า ถูกไหม นี่เป็นไม้เก่าจ้ะ ไม้ออริจินอล ไม้เก่า ไม้สำหรับบ้าน อันนี้เป็นไม้ใหม่ ไม้ธรรมดา บ่ได้ไม้คือกันกับอันนี้จั่งซี้นะ บ่แม่นไม้พิเศษจ้ะ มันก็เลยต่างกันจักหน่อยจั่งซี้นะ นั่นล่ะ น้องก็เลยเห็น มื้อนี้คนเฮ็ดงานอยู่บ้านหลายจ้ะ คนทำงานอยู่บ้าน เพราะว่าโอไมครอนมันกำลังเยอะ เยอะ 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 ตั้งแต่ว่าเขาต้องปล่อยมันจ้ะ มันเอาบ่อยู่ดอกคันล็อกดาวน์ เพราะว่าโอไมครอนมันติดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเจ้าของ เพิ่นใส่ประตูให้ แต่ว่ามันบ่ทันได้แล้วจ้ะ ทาสีบ่ทันได้แล้ว ขัดบ่ทันได้แล้ว ช่วงหน้าร้อน ช่างทาสีเพิ่นสิยากจ้ะ เพราะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดข้างนอกบ้าน หน้าหนาวเพิ่นสิเฮ็ดในบ้าน แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยุ่งอยู่ แต่ว่าน้องก็อยากสิเร่งเพิ่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าน้องเดวิดเฮ็ดทำความสะอาดบ่ได้นั่นแหละ นั่นละเนาะ น้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตาม เฮ็ดบ้านอยู่ต่างประเทศ รีโนเวทบ้านมันเฮ็ดยากจ้ะ บ่ได้ทันใจเฮาดอก อุปกรณ์ก่อสร้างเฮาก็สั่งมาจากประเทศอื่น แล้วมันก็ช้าพร้อมช่วงโควิด คนที่รีโนเวทบ้านนี่ต้องทำใจจ้ะ น้องโชคดีนะที่แบบว่าบ้านน้องเกือบจะเสร็จแล้ว บางคนเพิ่นหัวก็เริ่ม แล้วก็เขาสิปล่อยเลยเด้ มันเขาสิบ่ล็อกดาวน์อีกแล้ว ถ้าเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด แล้วรีโนเวทบ้านมันบ่ง่ายจ้ะ มันยาก ช่างก็เข้ามา ช่างนี่ช่างนี่ก็เข้ามา เฮาเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ นั่นแหละ น้องขอตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องสิไปเบิ่งไฟซั้นเด้ ไปเบิ่งไฟ แล้วก็ไปเอาอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่ร้าน แนวเฮาสั่งหั้นน่ะมันมาแล้ว ตั้งแต่ว่าช่างเพิ่น ช่างก่อเพิ่นสิบ่ทันได้มาเฮ็ดบ่ เพิ่นถ่าอุปกรณ์จ้ะ อุปกรณ์มันช้า เพิ่นก็ต้องถ่าอุปกรณ์ น้องก็เลยว่าสิไปเข้าไปในเมืองแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ บ๊ายบาย